สวัสดีค่ะ วันนี้YENจะพาทุกคนมาทำขนมปั้นขลิบไส้หมูหยองพริกเผากันนะคะ เราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมีแป้งสาลีนะคะ 500 กรัมค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยเกลือนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทราย 4 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนน้ำตาลทรายและเกลือให้กระจายก่อนนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำมันพืชนะคะ 100 กรัมค่ะ เราก็จะคนน้ำมันพืชให้กระจายตัวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำปูนใสนะคะ 150 กรัมค่ะ ให้ทุกคนค่อยทยอยใส่นะคะ เราก็จะนวดนะคะ ทำการนวด ถ้ายังนวดไม่ได้ก็ให้ใส่น้ำปูนใสเพิ่มได้ค่ะ เราก็จะนวดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะเนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เนื้อแป้งของเราเนียนประมาณนี้ก็พอแล้วค่ะ จากนั้นเราก็หาฝามาปิดไว้นะคะ เราจะพักแป้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ก็มาผสมไส้กันต่อค่ะ ใช้นมข้นหวานนะคะ 100 กรัมค่ะ พริกเผานะคะ 100 กรัมเหมือนกันค่ะ จากนั้นเราก็คนนมข้นและพริกเผาให้เข้ากันนะคะ หลังจากที่ทุกส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่หมูหยองของเราลงไปค่ะ อันนี้ยังใช้เป็นหมูหยองไก่นะคะ ใครจะใช้เป็นเนื้อหมูก็ได้ค่ะ เนื้อหมูหยองที่เป็นหมูนะคะ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากที่ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะทำการปั้นไส้นะคะ ยิงก็จะปั้นประมาณหัวแม่มือนะคะ ปั้นลูกไม่ใหญ่มากนะคะ จากนั้นเราก็นำแป้งมานะคะ บี้ให้แบนค่ะ และนำไส้ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็จะประกบแป้งเข้าหากันแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็บีบด้านข้างค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะบีบแล้วก็พับแป้งแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้ขนมปั้นขลิบหน้าตาแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำไปทอดกันค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ ใส่น้ำมันให้ท่วมค่ะ จากนั้นก็รอให้น้ำมันร้อนนะคะ ถ้าน้ำมันร้อนเขาจะเป็นฟองอากาศขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ขนมของเราลงไปได้เลยค่ะ หลังจากที่เราใส่ขนมลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้ตะหลิวนะคะในการคน ทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าขนมของเราจะสีเหลืองกรอบนะคะ สีขนมของเราเหลืองประมาณนี้ก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ จากนั้นก็นำไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เย็นด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ